ติดตาม สามหกห้า Breaking News สิบเอ็ด นาฬิกาครับ ทนายกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช ยื่นขอให้ศาลอาญาเลื่อนการไต่สวนคำร้องของนายบรรจบรุ่งโรจน์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ที่ขอให้ยกเลิกการปล่อยตัวชั่วคราวนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช และนายณัฐวุฒิใสยเกื้อรักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เนื่องจากกระทำผิดเงื่อนไขศาลกรณีขึ้นเวทีปราศัยที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมขอเลื่อนการไต่สวนออกเป็นวันที่ แปด พฤษภาคม โดยให้เหตุผลว่านายจตุพรและนายณัฐวุฒิมีอาการป่วยไม่สะดวกเดินทางมาฟังการไต่สวนแต่ให้เป็นดุลพินิจของศาลว่าจะให้เลื่อนหรือไม่ เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ปิดการส่งน้ำทั้งระบบหลังจากส่งน้ำเพื่อใช้ในการปลูกพืชฤดูแล้งให้กับเกษตรกรในพื้นที่ทั้งการปลูกข้าวนาปรังการเลี้ยงปลากุ้งก้ามกรามและการปลูกพืชชนิดต่างๆทำให้ปริมาณน้ำในเขื่อนลดลงล่าสุดเขื่อนลำปาวมีปริมาณน้ำกักเก็บอยู่ที่ สามร้อยเจ็ด สามร้อยเจ็ดสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรหรือเพียงร้อยละสิบเก้าของความจุอ่างมีปริมาณน้ำเหลือใช้จริงเพียง สองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นพร้อมขอให้ประชาชนใช้อย่างประหยัดหลีกเลี่ยงการปลูกพืชที่ใช้น้ำมากเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงหน้าแล้ง นายเกเบรียล การ์เซีย มาร์เกซ นักเขียนรางวัลโนเบลชาวโคลอมเบียวัย แปดสิบเจ็ด ปี สิ้นลมอย่างสงบในบ้านพักที่กรุงเม็กซิโกซิตี้ประเทศเม็กซิโก เขาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนื่องจากมีอาการติดเชื้อที่ปอดและท่อปัสสาวะ นายเกเบรียลเป็นนักเขียนที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงว่าเป็นผู้บุกเบิกวรรณกรรมแนวสัจจนิยมมหัศจรรย์ผลงานเอกของเขาคือเรื่อง หนึ่งร้อย ปีแห่งความโดดเดี่ยวที่ขายได้กว่า สามสิบ ล้านเล่มทั่วโลกและยังมีผลงานเขียนอื่นๆอีกมากมายในภาษาสเปนและได้รับการแปลเป็นเป็นภาษาอื่นๆโดยนายกาเบรียลได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ติดตามข่าวอีกครั้งในช่วง สามหกห้า Hot News สิบสอง นาฬิกาครับ